สวัสดีครับผมมาพบกับผมบ่าวเท่ห์เกษตรภูธรคนเว้าคนจามื้อนี้สิมาให้ความรู้เรื่องการปลูกกล้วยครับผม ครับนี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ กล้วยน้ำว้านี่จะดีอย่างหนึ่งคือตลาดก็ต้องการหลายเนาะ นี่เป็นกล้วยอายุประมาณเกือบสองเดือนแล้วครับที่ผมปลูกไว้ ก็สิรกๆแหน่เพราะว่าบ่ได้ตัดหญ้าเนาะ การปลูกกล้วยนี่เริ่มแรกเลยก็คือ ขุดหลุม ขุดหลุมนี่บ่ต้องขุดลึกครับขุดขุดประมาณท่วม ท่วมเหง้ากล้วย เราก็เอา พอขุดหลุมแล้ว เราก็เอาปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่เรานี่แต่ว่าแนะนำให้เป็นขี้งัวครับเพราะว่ามันจะบ่เค็มแรง เอาใส่ลงไปแล้วก็เอาดินถม นิดหนึ่งแล้วก็เอากล้วย กล้วยที่เราขุดมา เป็นหน่อกล้วยนี่ ปลูกลงไป แล้วก็ข้อสำคัญนะครับเหยียบให้แน่นนะครับ เหยียบให้แน่น เพื่อสิบ่ให้ต้นกล้วยเรานี่เอนไปเอนมาเนาะ เพื่อสิบ่ให้ต้นกล้วยเอน เพราะว่าถ้าเราเหยียบบ่แน่นแล้วมันจะเอนแบบต้นนี้ครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนัก ฝนตกหนักแล้วมัน พื้นมันหลมพื้นพื้นที่มันอมน้ำมันก็สิบ่แน่นครับมันก็สิเอนได้คือของผม นี่ครับ สองต้นนี้เป็นกล้วยหักมุก ก็ได้มาได้ได้พันธุ์มาสองต้น ต้นนี้กล้วยเพิ่งอายุเดือนกว่าๆครับเกือบสองเดือนแล้วล่ะ พอเราปลูกแล้ว ถ้าเป็นยามฝนนี่ช่วงหน้าฝนนี่ ระบบน้ำบ่ต้องให้ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าปลูกหน้าแล้ง ก็ควรให้ให้น้ำให้ชุ่มชุ่มก่อนตอนอยู่อยู่โคนต้นเนาะ โคนต้นนี่ รดน้ำให้ชุ่ม เพื่อสิให้ ดินน่ะเขาไปเกาะกับรากกล้วยที่เรา รากกล้วยที่เราเรานำมาปลูกหน่อกล้วยที่เรานำมาปลูก ถ้าดินบ่เกาะ มันก็จะบ่ค่อย บ่ค่อยติดเนาะ ปลูกบ่ค่อย ติด อ่าบาดนี้เราปลูกไปแล้ว เราปลูกไปแล้วได้ประมาณ สองอาทิตย์สิบสี่สิบห้ามื้อครับ ผมแนะนำให้ตัดเด้อครับ ตัดเลย ต้นมันนี่ ตัด ตัดเพื่อหยัง ก็คือว่า ถ้าเราบ่ตัดนี่มันสิเป็นต้นต่ำต้นสูงต้นใหญ่ต้นน้อย กล้วยเราออกมาเครือก็สิบ่ ออกปลีบ่บ่บ่พร้อมกัน ถ้าเราตัดนี่ ส่ำว่ากล้วยเขาจะเริ่มนับหนึ่งใหม่พร้อมกัน จะบ่มีต้นใหญ่ต้นน้อย จะ เวลาออกปลี ออกเครือนี่เขาสิออกพร้อมกัน นี่ล่ะครับเป็นข้อดี และการให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะ พอ พอเราปลูก เราปลูกได้ประมาณสิบห้ามื้อ ก็เอา ถ้าสิใส่ปุ๋ยเคมีก็แนะนำปุ๋ย สิบห้า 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 สูตรเสมอ มาใส่ หลุมละ หลุมละประมาณ สองช้อนโต๊ะครับ สองช้อนโต๊ะ ยี่สิบกรัมเนาะ บ่ต้องใส่หลาย ใส่ ใส่รอบรอบโคนต้นนะครับ อย่าใส่ อย่าใส่ให้มัน ถูก ถูกติดโคนเกินไป เพราะว่า พืชเรานี่ส่วนที่กินอาหารได้ ก็คือรากฝอย รากฝอยเขาจะออกด้านนอกครับ รากอยู่โคนต้นนี่ สิบ่สามารถกินอาหารได้ ถ้าเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้งัวก็คือ หลุมละหนึ่งกำมือครับ ใส่เข้าไป หนึ่งกำมือ ทุกทุกสิบห้ามื้อ ใส่เทื่อหนึ่งปุ๋ยคอก ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็ใส่ ทุกทุกเดือน หนึ่งเดือน หรือผู้ที่ประหยัดต้นทุนแหน่ก็ สองเดือนใส่เทื่อหนึ่งครับ แต่ก็สิ บ่งามเร็วคือเพิ่นผู้เพิ่นใส่ดู๋เนาะ ปุ๋ยคอกนี่ใส่ดู๋บ่ผิดเด้อครับ แฮ่งใส่แฮ่งงาม นี่ล่ะครับ กล้วยนี่ประมาณ หกเดือน หกเดือนเจ็ดเดือนเขาก็จะเริ่มออกปลีแล้ว ออกปลีอีกประมาณ สองเดือนสามเดือนก็ได้ตัดครับ นี่นะครับ การปลูกกล้วย การให้น้ำ การให้น้ำถ้าเป็นหน้าฝนนี่ บ่ บ่ต้องให้น้ำก็ได้ครับ เพราะว่า ฝนเขาจะตกดู๋ ครับ ถ้าเป็น หน้าร้อน เราก็จะให้ทุก อาทิตย์ อาทิตย์ละเทื่อ เพื่อที่ให้ความชุ่มชื้น กล้วยเขามักความชุ่มชื้นนะครับ ถ้า ถ้าแห้งแล้ง กล้วยนี่ สิบ่ค่อยเจริญเติบโต เพราะว่า ดินเขาจะแน่นจะแข็ง รากสิชอนไชไปหาอาหารบ่ได้ แล้วก็ระยะห่างเนาะ ระยะห่างนี่ผมใช้อยู่ที่สองคูณสองนะครับ ตัวนี้ สองคูณสองเมตร หรือจะใช้อยู่ที่ สามคูณ หนึ่งจุดห้าก็ได้ครับ ช่องระหว่างแถวสามระหว่างหนึ่งจุดห้า แต่ว่าที่ผมใช้นี่คือสองคูณสองเมตร แล้วก็เราจะไว้หน่อแค่หน่อเดียวเนาะ ไว้หน่อแค่หน่อเดียว ถ้าไว้หลายหน่อเขาจะแย่งอาหารกัน เวลากล้วยออกปลีออกเครือมาแล้ว เขาสิบ่ใหญ่ หน่วยบ่ใหญ่ เครือบ่หลาย เครือบ่หลายหวี หวีหนึ่งก็บ่หลายหน่วย คือระยะที่ดีก็คือประมาณสองคูณสองเมตร หรือ หนึ่งจุดห้าคูณสามเมตรครับ ระบบจัดการก็สิง่าย ใบเขาก็สิบ่จอดกันพอดี คือหน่อมันนี่ เราสิไว้หน่อที่สมบูรณ์ที่สุดหน่อหนึ่ง หน่อต่อไปถ้าเราก็ตัดทิ้ง แล้วการสิขุดหน่อได้ก็คือ กล้วยเราตัดเครือแล้ว เราจึงขยายหน่อไปปลูกอีก ถ้าเราขยายหน่อตอนเรา ตอนกล้วยยังออกเครืออยู่ ยังมีเครือกล้วยในต้นอยู่ มันสิไปชะงักการเจริญเติบโต เฮ็ดให้กล้วยเราลูกบ่สมบูรณ์ครับ แล้วก็ใบก็จะเหลือง ลูกบ่สมบูรณ์เนาะ แล้วก็แนะนำก็คือช่วงกล้วยออกปลี ระยะหกเดือนขึ้นไปนี่ กล้วยออกปลีแล้วนี่ ให้ใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกสิบเด้อครับ โพแทสเซียมไนเตรตหกสิบ เพราะว่าให้เขาไปเร่งแป้ง เร่งแป้งในหน่วย หน่วยสิใหญ่ ช่วงอื่นช่วงเริ่มแรกกับช่วงตั้งต้นนี่ เอาสูตรเสมอได้ครับ สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 บวกด้วยยูเรียแต่งหน้าแหน่นิดหน่อยก็ได้ คือเคมี ถ้าเป็นอินทรีย์ก็คือ อ่า ปุ๋ยคอกครับ ใส่ตามโคนต้น อย่าให้ขาด แล้วก็ถ้าให้ดีก็คือมีฟางครับ ฟางคลุม ฟางคลุมโคน เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในระยะ อ่า เวลาช่วงหน้าแล้งเนาะ เขาจะต้องการความชุ่ม หน้าฝนนี่ก็บ่เป็นหยังครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใบเหลืองนี่ครับ ใบเหลืองแบบนี้ ใบเหลืองเขาจะเป็นโรคตายพาย มันเกิดเกิดจากเชื้อราครับ แนะนำให้ใช้ปูนขาว ปูนไอ้โดโลไมต์ครับ มาโรยรอบโคนต้นหรือบ่ซั้นก็เอาไอ้เชื้อ เชื้อราเนาะ เอารากินราก็คือไตรโคเดอร์มาครับ มาโรยรอบรอบโคนต้นเพื่อสิเข้าไปจำกัดโรคพวกนี้บ่ให้ลุกลาม นี่แหละครับคือการปลูกกล้วย ถ้ามันดีก็คือก็นำไปใช้ฟังไว้เนาะครับเนาะ ถ้าหม้องใดบ่ดีหรือว่าบ่แม่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่า เออ ตัวนี้บ่แม่นเด้อ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ ถ้าผู้ที่รับชมมาถึงช่วงท้ายแล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมจนก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม